คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดี พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในต่างประเทศนะคะ สวัสดีทั้งเพื่อนๆฝั่งไทยและฝั่งลาวนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เรามาดูผลสูตรวัดดวงกันเลยนะคะ รวมหวยหุ้นสูตรวัดดวงงวดประจำวันที่สี่นะคะ มาดูกันค่ะว่าเข้าอะไรกันบ้างนะคะ สูตรวัดดวงนะคะ เด่นคือเลขสามและเลขสี่นะคะ รูดสามวิ่งสามรูดสี่นะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยนะคะ หุ้นไทยนะคะไม่เข้านะคะ หุ้นไทยไม่เข้าค่ะ ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ นิเคอิช่วงเช้านะคะ สี่หนึ่งนะคะ รูดเพื่อนๆท่านไหนที่เล่นสูตรวัดดวงแล้วรูดสี่นะคะ ก็จะเข้า สี่หนึ่งนะคะ หกเก้าเราไม่เข้านะคะ ช่วงบ่ายเนาะ หนึ่งหนึ่งเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เก้าเก้าเราไม่เข้า เสียดายมากเลยนะคะ ต้องเจาะ สูตรวัดดวงต้องเจาะเลขเบิ้ลเหมือนกันนะคะ ต้องคิดว่าเลขเบิ้ลน่าจะมาแต่ต้องเจาะพลาดนะคะ เป็นหกหกเนาะ เบิ้ลออกเก้าเก้านะคะ จีนนะคะ ช่วงเช้าเนาะ ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ รูดสี่ก็จะเข้าสี่หนึ่งนะคะ สองห้า ไม่เข้านะคะ ศูนย์หกค่ะเพื่อนๆ หกศูนย์หก เราเข้าตัวกลับนะคะ เราเข้าตัวกลับค่ะ สามสามเรา เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขสามนะคะ วิ่งเลขสามก็จะเข้าสามสามนะคะ แล้วก็ห้างเสงช่วงเช้านะคะ วิ่งเลขสามก็จะเข้าสามศูนย์นะคะ สองหนึ่งเราไม่เข้านะคะ สูตรวัดดวงเนาะ แล้วก็ห้างเสงช่วงบ่ายนะคะ หก เจ็ดเก้าเราไม่เข้านะคะ หกสามเราเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ ชุดที่ต้องเจาะให้ก็คือหกสามนะคะ ตัวกันเนาะ เข้าตรงชุดกันค่ะ เข้าตรงๆเลยนะคะ ส่วนไต้หวันท่านไหนที่รูดสี่ก็คือผ่านอยู่แล้วเนาะ ได้สี่หนึ่งนะคะ สามสองเราก็เข้าตรงๆค่ะ เราเข้าในชุดเลขเด่นนะคะเพื่อนๆสามสองค่ะหกสองนะคะไม่เข้านะคะเพื่อนๆแปดสี่นะคะท่านไหนที่รูดสี่ก็คือเข้าแปดสี่นะคะ รูดสี่เนาะส่วนสิงคโปร์นะคะสิงคโปร์แปด เจ็ดแปดเราไม่เข้านะคะสี่หนึ่งค่ะเราเข้า วิ่งรูดสี่นะคะแล้วก็อินเดียค่ะหกศูนย์แปดนะคะเราไม่เข้านะคะ ห้าเจ็ดเราก็ไม่เข้านะคะอียิปต์เนาะอียิปต์สามแปดหกเราไม่เข้านะคะแล้วก็สามเก้าเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขสามก็จะเข้านะคะ สามเก้าค่ะยังไม่มีผลของรัสเซียเยอรมันอังกฤษแล้วก็ดาวโจนส์นะคะเพื่อนๆคะเราไปตามกันต่อสูตรวัดดวงเนาะท่านไหนที่ชอบสูตรไหนก็นำไปเสี่ยงโชคได้นะคะแต่ไม่จำเป็นจะต้องเล่นทั้งสองสูตรนะคะ ชอบสูตรตารางรวมหุ้นก็เล่นเฉพาะสูตรตารางรวมหุ้นนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบวัดดวงก็นำเลขเด่นสูตรวัดดวงไปวิ่งรูดได้เลยค่ะเรามาดู เลขเด่นของสูตรวัดดวงวันที่ห้าเดือนมีนากันเลยนะคะเพื่อนๆเด่นเลขสองกับเลขหกนะคะ เลขสองก็กันตัวเดิมเลยค่ะสองศูนย์กับสองหนึ่งนะคะมาบ่อยเนาะอาจจะมาเป็นตัวกลับหนึ่งสองก็ได้นะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่และสองเจ็ดค่ะ เลขหกก็จะมีหกศูนย์ หกสาม หกเจ็ดและหกเก้านะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขห้าค่ะ มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง และตัวสุดท้ายก็คือห้าแปดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดค่ะ สายวิ่งรูดเนาะ นำเลขเด่นไปเล่น วิ่งและรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขสองรูดเลขหกเน้นๆนะคะเพื่อนๆแล้วเรามาตามกันต่อที่ชุดสามตัวเน้นๆเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะ สามตัวนะคะของวันที่สี่เรา หลุดนะคะไม่เข้าเลยเนาะเฉียดนะคะ ไม่เข้าเลยค่ะ อันนี้ก็ หนึ่งสี่แปดอันนี้เป็นหกสี่สี่หนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะ เก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวกันเสียดายมากนะคะ พลาดไปนิดนึงค่ะ อันนี้ก็พลาดไปแต้มหนึ่งนะคะ แปดสามศูนย์นะคะ สามหนึ่งแปดนะคะ เราจะไม่หมดหวังนะคะเพื่อนๆเราจะตามกันต่อค่ะต้องมีแนวทางชุดสามตัวมาฝากเก้าชุดเหมือนเดิมนะคะ ชอบชุดไหนก็นำไปเสี่ยงโชคได้นะคะเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์นะคะ ศูนย์สี่สามค่ะ ศูนย์สี่แปด หนึ่งเจ็ด เก้า หนึ่งเก้าสี่ สามแปดหนึ่ง สี่แปดสี่ เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าเก้าสี่ ต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะชอบตัวไหนก็นำตัวนั้นไปเสี่ยงโชคได้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้เนาะจัดทำขึ้นนะคะ จากการรวบรวมเก็บสถิติตัวเลขนะคะแล้วก็เลขเด่นประจำวัน หวยออกแต่ละวันนะคะออกวันไหนมีเลขเด่นอะไรนะคะเพื่อนๆเป็นแนวทางเพื่อการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะรับทรัพย์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะตั้งแต่หุ้นตอนเช้าๆเลยนะคะแล้วก็ ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆต้อมจะทำคลิปลาวสตาร์ มัดรวมลาวทุกลาวนะคะยกเว้นลาวพัฒนานะคะต้อมจะแยกคลิปลาวพัฒนา อีกคลิปหนึ่งนะคะส่วนลาวสตาร์เป็น ลาวต่างๆเลยนะคะเพื่อนๆลาวจำปาสักลาว เอช ดี ลาวทีวี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เพื่อนๆนำลาวสตาร์ ไปเป็นแนวทางได้หมดเลยนะคะแต่ว่าลาวพัฒนาอีกคลิปนะคะ ย้ำนะคะลาวพัฒนาอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย